เอาแล้วไงไอ้ตังพอป่ะวะเนี่ยอ่ะห้าพันห้าพันนับสิ เอาแล้วไงเก๊
โอ้โหเอ้ยโอ้ที่สเกไล่เตะออกนอกร้านเลยไล่เตะผมออกนอกร้านเลยไล่เตะผมมา
หมายผมหมายถึงอะคุณนะเก๊ผมยังไม่ได้พูดถึงพระเลยผมเห็นคุณคุณคุณจะเก๊อยู่แล้ว อย่าเจย
เขาบอกสองแสนห้า
แท้แน่นอนแต่หน้าไม่สวย
ล่ำเลย
พวกนี้ตอนหลังเนี่ยต้องสวยอย่างเดียว
เออ
พี่เขาถามว่าอันนี้แท้ไหม เล่น
แท้ สมเด็จแตงโมมั้ง
เล่นไหม
ไม่มีคนเล่น ไม่มีคนเล่น แท้แน่นอน
ไม่ใช่
โอ้
ผมไม่ไม่ต้องการ
อ๋อเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ยินคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้รับเดินอ่ะเดี๋ยวนี้รับ
อยากได้ยินคำตอบว่าซื้อ
ซื้อ
เดินมานานแล้ว
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
สองแสนห้า
ดีเก็บไว้บ้างแบ่งแบ่งกันไป
เป็นไงดูท่าสองด้วยเป็นไง
พูดอย่างนี้ผมก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้
เป็นไงดูท่าสองด้วยถ้านิ้วกระดิกแสดงว่าเรียบร้อย
โอ้โหเฮ้ยไอ้ห่าไอ้บอกเรียบร้อยอีกแล้ว
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูกันดิ เดี๋ยวดูก่อนดูนิ้วกระดิกกันเรียบร้อย
แท้แบบบุดหวิด
อ่านิ้วไม่กระดิก
แท้แบบบุดหวิด ราคาไม่ไหวแท้แน่
เท่าไหร่ เออเพราะไม่ไหวก็
ไม่เอามันแพงเยอะไม่เอาไม่กล้าต่อ พรุ่งนี้ขายได้แสนกว่าบาท คุณตีสองแสนห้าพระปล่อยได้แสนกว่าบาทคุณให้ผมต่อเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมตีนะเขาตีมา
คุณตี ผมจะไปรู้ได้ก็คุณบอกผมใครจะตีเท่าไหร่ไม่สนใจเท่ากับคุณตีกับผม
เขาตีมา
คุณบูลลี่ผมอีกแล้วนะ <laughs>